โอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่ กูคือบุรีรัมย์บุรีรัมย์ กูไม่ท้อ โอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่
ครับก็ เป็น แมตช์สุดท้ายในเลกแรก ก็ขอบคุณ ทุกกำลังใจและทุกความศรัทธาของแฟนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนผู้เล่นคนที่ 12 ทุกคน อย่างน้อยที่สุดวันนี้เวลานี้นะครับ เราก็จบเลกแรกด้วยการ เป็น อันดับหนึ่งชั่วคราวนะครับมีลูกได้เสียดีที่สุดมากกว่าอันดับหนึ่งอันดับสองเดิมอยู่1ลูก คือถึงแม้ว่า ผลวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรก็ตามแต่อย่างน้อยวันนี้ผมก็นำทีมกลับมาเป็นที่หนึ่งในวันสุดท้ายของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในเลกแรก แล้วก็ ยืนยันกับแฟนบอลทุกคนครับจากนี้ไปคือการเอาแชมป์กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดของพวกเราขอบคุณในทุกกำลังใจที่ยืนเคียงข้างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตลอดมาผมจะเอาแชมป์กลับบ้านให้ได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนที่มาเชียร์กันในสนามแม้ว่าฝนจะตกนะคะเราก็เปียกด้วยกันนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาเชียร์กันในสนามนี้ แล้วก็ที่อยู่ทางบ้านทุกท่านที่ทำให้เรา ขึ้นมาเป็นจ่าฝูงนะคะ โดยลูกได้เสียเรานำ1ลูกนะคะ แม้ว่า วันพรุ่งนี้ อีกทีมยังไม่ได้แข่งก็ตาม แต่เราก็ถือว่าเราทำได้นะคะ จากคนที่เคยว่าเราเป็นกู 12 กู 13 กู 14 อะไรก็แล้วแต่เราทำได้ค่ะ มันอยู่ที่ใจค่ะ มันไม่ใช่ปาฏิหาริย์นะคะ เราจับมือกันเดินไป เชียร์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 ยังไงก็ได้ให้นักเตะของเราวิ่งสุดชีวิต แล้วเราจะทำประตูได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ เราเจอกันอีกทีที่สงขลานะคะ วันพุธนี้นะคะ บอลจะเตะกันถี่มากนะคะ มีแต่กำลังใจเท่านั้นที่จะทำให้พวกเราคว้าชัยชนะให้กับแฟนบอลและทีมได้ ขอบคุณค่ะ
กูคือแชมป์ โอเล่ กูคือแชมป์สองเราโอเล่ กูคือแชมป์สองเราโอเล่ กูคือแชมป์สองเรา